สวัสดีครับผม ครับ มื้อนี้ เราจะมากิน เค เอฟ ซี ครับมื้อนี้ของฝากจาก เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี มันตีไก่ชนะครับเพิ่นมาเยี่ยมมายามผม ตอนแรกเพิ่นมาขอถ่ายรูปผมว่า มาขอคำคมผมนั่นล่ะอันเรื่องไก่ตี เอฟ ซี ทางจังหวัดมุกดาหารครับขี่ผ่านทางเพิ่นสิไปตีไก่อยู่ขอนแก่น เพิ่นว่าค่ะตีไก่ชนะเพิ่นสิซื้อ เค เอฟ ซี มาฝากครับเพิ่นก็ตีชนะอีหลีช่วงขากลับเพิ่นผ่านบ้านผมก็ซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาฝากผมอีหลีครับ แต่ว่าไก่เพิ่นก็ตีชนะอีหลีครับ นี่ครับของบักใหญ่เลย เค เอฟ ซี ครับ อ่ามี นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพวกน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มแต่ละรสแต่ละรส นะครับผม เออ มีหลาย จิ้ม เอาเบิ่งข้างในครับแกะเบิ่งข้างใน เฮ้ นี่ละ กล่องบักใหญ่ โอ้มันกล่องหน่อยๆอันนี้อันนี้อันนี้เป็น ให้มันชิปครับ อยากกินนะ เป็นเขาเรียกว่าหยังวะ โอ้โห อ๋อตัว อืมมันธรรมดาด้วยนี่ครับพ่อพี่น้องนะ อ๋อ กินแล้วแซ่บครับอืม เนี่ยกินน้ำจิ้มเฮา ดีเฮา มามาครับมา กินน้ำกัน เอฟ ซี บอกรีวิวให้เบิ่งเนี่ยเพิ่น เลยรีวิวให้เบิ่ง โอ้ยกล่องใหญ่ขนาดเลย ห้าร้อยก็เดี๋ยวมันซื้อมาลงทุนนี่ หลายขินอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวเขาจะเทลงบ่วะ บ่ต้องเทให้เลยบ่ เอาใส่ในกล่องนี่เลยเนาะ <laughs> เอาใส่ในกล่องนี่ก็ได้ดอกเพราะผมบ่อยากงั้นนะครับ เอามาลองเบิ่ง อืม อืม โคตรอร่อย อืมเคี่ยวเบาๆผม ไม่ต้องไม่ต้องเคี่ยวแห้ง จิ้มซอสพริก อืมอันนี้เผ็ดขนาดเลยเว้ย เอามาเทลงเลยอืม อืม อืม เทลงเลย อืม นี่ละของแท้แล้วนี่ เอาพี่น้องมาเลย โดนที่กินทีนึง ไก่ทอด เค เอฟ ซี อืมแต่ไม่เอากระดาษทิชชู่ให้พร้อม ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ก็ดี โอ้โหของแท้เลย ว่าจะซื้อ เค เอฟ ซี มาฝากกันตีไก่ชนะ เราก็มาฝากอีหลีนะตีไก่ชนะ <laughs> เราบ่ได้เว้าเล่นครับ อืม แล้วน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มก่อน บาร์บีคิวซอส เนี่ย โอ้โห ครับ อืม สุดยอดเลย เจ้าก็ใจดีครับเมื่อวานนี้มี FC มาเยี่ยมมายามอยู่ บางคนมาก็เอาเงินเนี่ยใส่อยู่ มาขอถ่ายรูปผมครับ ผู้ใดอยากมาก็มาได้ครับ แต่ว่าช่วงบ่ายสี่บ่ายห้าโมงผมบ่อยู่ <laughs> ผมมาก็ไปหาขี่รถเล่น อืมรสเนี่ย เผ็ดขนาดครับรสเนี่ย เผ็ดขนาดเลย อืม บางรสก็เผ็ดเนี่ยบางรสก็บ่เผ็ดปานใด อืมก็น่องใหญ่เติบอยู่เพื่อนๆ ปาดโธ่ คักขนาดเลย อืม โอ้ยเสียงลมเนี่ยครับพี่พ่อพี่น้องข้างนอก ว่ามันเสียงหยังเนี่ยเสียงลม ลมดีขนาดเลยมื้อนี้ ลมพัดวืดวาดวืดวาดด้วย อากาศดีมื้อนี้ อากาศดีมาก อืม เค เอฟ ซี เพิ่นซื้อนี่คาดว่า มันกล่องน้อยๆครับกล่องใหญ่เติบมัน ใส่สิหมดไป ว่ามันห้าร้อยกว่าบ่ ขายไก่หยังจำบ่ได้แล้ว จำชื่อขายไก่เลาบ่ได้ มาขอคำคมผมเมื่อวานเกี่ยวกับอั่น ตีไก่ <laughs> ตีไก่ชนะ ตอนแรก ผมนึกว่าเราเพิ่นสิบ่กล้าซื้อมาให้ผม <laughs> นึกว่าเพิ่นช่วงขากลับเพิ่นสิกลับเลยนะเพิ่นสิบ่เลยมาพี้ <laughs> เพิ่นขี่ผ่านบ้านผม ที่แท้มันก็โอ้มันก็เว้าอีหลีตัวนี่มันซื้อมาอีหลีนะ มันว่าตีไก่ชนะมันสิซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาฝาก เพิ่นก็ซื้อมาอีหลีโอ้ ครับขอบขอบคุณเพิ่นหลายๆครับผม ขอบใจเพิ่นมากๆครับดีใจ ดีใจไปอย่างคักเลยว่า เออก็ดีตัวนี้ซั่นเนาะ อืม กล้วยโตโต อืม น้ำจิ้มครับใช่เขารสชาติก็เลย แซ่บอยู่ อืม นี่ครับกินยังไงกินไว้กินกับข้าวเหนียวก็ได้ครับ ตอนผมกินบ่หมดผมก็เอาไว้ให้ เอาไว้ให้อันนี้ เดี๋ยวเอาไว้ให้ ซุมลูกน้องผมแถวๆนี้แหละกินนะ FC ไปมามาเยี่ยมมายามกันสิเอาสู่เพิ่นกินนำล่ะครับ แต่เพิ่นอยาก <laughs> กินบ่เบียวสิ